Morning ทุกคน เวลาตื่นเช้าแล้ว ทีนี้ก่อนนะ โอเค ก็ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนอาบน้ำเสร็จ สวัสดีทุกคน ก็เรา อาบน้ำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมา ทาครีม เช้าเช้ามาก็ ภูมิแพ้จะขึ้นนิดนึง เช้าเช้ามันก็จะแบบว่า อื่นๆหน่อยนะทุกคน แต่ว่าทุกคนรู้ไหมว่าช่วงเวลาที่เราตื่นเช้ามาเนี่ย จะเป็นช่วงเวลาที่เราแบบ สามารถคิดอะไรต่อมีอะไร เอ พื้นที่เต็ม เครื่องนี้นานๆที่กระเตนจะใช้นะ เพราะว่าก็ไม่ค่อยลบข้อมูลเก่าๆเลย ก็จะบอกว่าเวลาเราตื่นแต่เช้าเนี่ย มันจะมีช่วงเวลาที่เราแบบ คิดจะทำอะไรอ่ะได้เยอะเลย จะมีช่วงเวลาว่างที่เราแบบ เอ้เราแบบมานั่งคิดใช่ไหม อย่างถ้าเกิดตอนที่เราทำงานประจำอ่ะ มันก็ทำให้เราคิดว่าเออวันนี้เราจะทำอะไรบ้าง เออวันนี้เราวางแผนที่ไหนเราจะทำอะไร เช่นเดียวกันกับปัจจุบัน ต่อให้เราไม่ได้เป็นพนักงานประจำแล้วอะค่ะ เราก็ยังต้องวางแผนในการใช้ชีวิต จริงๆแล้วเราควรวางแผนการใช้ชีวิตในทุกๆวันเลย โอเค ก็เดี๋ยวแต่งแต่ง หน้า แล้วก็อีกนิดนึงให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยว ไปทำกิจกรรมต่อไปว่าในแต่ละวันได้ทำอะไรบ้าง ใช่แล้วทุกคนก็นอกจากเราจะอาบน้ำทำอะไรเสร็จตอนเช้าไหว้พระแล้ว เราก็จะมานั่งดูทีวีข้างล่างใช่ไหมคะ เพื่อดูว่าเช้าวันนี้ Youtube มีอะไรอัปเดตบ้าง หรือแม้กระทั่งการได้ดู YouTuber ใครสักคนหนึ่งที่เราชื่นชอบและติดตาม มันก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งแรงบันดาลใจหรืออีกหนึ่งก้าวที่เราอ่ะจะทำให้เรามีความกล้าและก้าวออกไปทำสิ่งนั้นๆบ้าง แม้ในวันนี้เราอาจจะยังไม่ได้พร้อมมีทั้งทุนทรัพย์หรืออะไรต่างๆที่จะไปได้ไกลขนาดนั้น แต่บอกเลยว่าแค่เราได้ดูอะ ในระหว่างนั้นอะมันจะมีแรงบันดาลใจสอดแทรกแน่นอน โอเค ก็เดี๋ยว สักเวลาประมาณหกโมง เดี๋ยวกระเตนอะก็จะไปจ่ายตลาดเพื่อซื้อของเข้าร้านนะคะ ก็ตอนนี้กระเตนก็กำลังออกจากบ้านเตรียมไปตลาด แต่ก่อนที่เราจะไปตลาด เราต้องแวะไปเติมคาเฟอีนในยามเช้ากันก่อนนะคะ เฮ้ทุกคนเราก็ ถึงร้านกาแฟ Twenty Coffee แล้ว อันนี้ของเขาจะเป็นเหมือนรถ truck food นะทุกคน เป็นหนึ่งในร้านที่เต็นชอบมาก อือหือ
ถ้านอนบ้านอ่ะเออแม่ยังแบบว่าส่งได้อะ
happy อยู่ไม่ปวด
ค่าคอมมันได้หกแสนกว่าบาท
อ่า
มันบอก มันบอกมันรับ คลิปมันแบบมันเยอะมากอ่ะมันบอกว่าเพื่อนมันอ่ะไปเอาไปขายอ่ะมือสองนะ เอาตังค์มาแบ่งกันได้คนละหมื่นคนละหมื่นอ่ะเออ
กำไรอ่ะ เออเออ เพราะเขายกให้เราฟรี
ใช่มันเป็นสภาพแบบมือหนึ่งเลยแค่เอาตัวอย่างมาให้
ไปจ้าทุกคน เราก็ได้กาแฟเรียบร้อยแล้ว สถานีต่อไป จ่ายตลาดของจริงแล้วนะจ๊ะ <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้นอกจากจะไปจ่ายตลาดเป็นเพื่อนน้องเฟิร์นแล้วกระเต็นก็จะไปดูวัตถุดิบมาทำก๋วยจั๊บยวน ซึ่งเราจะต้อง เอ่อดูราคาตลาดก่อน เพราะว่าเร็วๆนี้เต็มมีแผนจะเปิดร้านก๋วยจั๊บยวน แต่ว่าจะเป็นการทำที่บ้านนะคะ จะไม่มีหน้าร้าน เพื่อที่ต้องการจะ save cost หรือว่า save เงินลงทุนให้มากที่สุดนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดเลย วันนี้เราถึงตลาดกันแล้วนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปเอาของก่อนเราสั่งของไว้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะเดินดู พวก หมูยอเส้นยวนอะไรอย่างนี้กัน นี่ มากับน้องเฟิร์นนะจ๊ะ โอเค นายซื้อไข่เหรอ นี่เราก็ได้เส้นก๋วยจั๊บยวนแล้วก็ หมูยอมาทดลองเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะไปทดลองทำก๋วยจั๊บยวนกินกันก่อน ก่อนที่เราจะเอามาขายนะจ๊ะ อันนี้เราต้องไปเคาะฝุ่นเคาะสนิมก่อน หรือฝีมือตัวเองที่เคยขายมาก่อนนะฮะ แล้วนี่ทุกคนเราก็เอาของมาลงที่ร้านน้องเฟิร์นเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวน้องเฟิร์นก็จะอยู่ประจำร้านแล้วก็ขายของส่วนกระเต็นก็จะไปทำภารกิจอย่างอื่นต่ออ่าร้านขาหมูของเรา เชิญชวนได้ฮะ ข้าวขาหมูครัวระออนะจ๊ะ บอก แล้วก็ทุกคนที่เต็นบอกว่า ภารกิจต่อไปใช่ไหมไอเราอะซื้อของทำก๋วยจั๊บยวนไปแล้ว เต็นจะมาทำตอนกลางคืนอีกทีหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ที่ร้านน้องเฟิร์นเนี่ยกำลังเตรียมของกันอยู่ แล้วก็เดี๋ยวต้องรองรับให้ลูกค้าเข้าร้านแหละ อีกไม่กี่วันก็จะครบหนึ่งปีที่เต็นลาออกจากการเป็นพนักงานประจำนะคะ เพื่อมาทำอาชีพอิสระที่ตัวเองอยากจะทำมาทำในสิ่งที่ตอนเป็นพนักงานประจำเราทำไม่ได้นะคะ บอกว่าพอเราลาออกมาแล้วเนี่ย แน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะบอกว่าต้องวางแผนก่อนถึงจะลาออกมาได้หรืออะไรเงี้ย ถามว่าเราวางแผนไว้ นิดนึงไหมเราวางแผนนะ แต่บางสิ่งบางอย่างต่อให้เราวางแผนมันอาจจะแบบไม่ได้เป็นไปตามแผนสักร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคน อย่างเต็นเนี่ยเต็นบอกเลยว่าเอ่อมีเพื่อนที่ขับ แอปเนาะขับรถโดยสารขับแอปอ่าเรียกว่าโบหรือแกร็บอะไรแบบเนี้ยค่ะ ทีเนี้ยถามว่าเต็นได้ลองขับไหมเคยลองขับระหว่าง ทำงานประจำแล้วก็เลิกงานแล้วเราถึงเอาเวลาตรงเนี้ยไปทำแต่เรารู้สึกว่า มันทำให้เราเพลียและเหนื่อย เราก็เลยจำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แน่นอนว่าเราก็เลือกที่จะหางานอิสระทำรวมถึงได้ไปทำในสิ่งที่ต้องการทำด้วย ก็เลยเลือกที่จะลาออกจากงาน แล้วก็มาขับแกร็บขับโบ๊ทเพื่ออย่างน้อยหาให้มันมีเงินเงินเงินเข้ามารองรับเราในระหว่างที่เรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะทำอะไรต่อไปใช่ไหมฮะ วัตถุประสงค์ของเต้นเลยการลาออกมาเนี่ยหนึ่งเลยหลักๆ คือต้องการจะทำคลิปลง Youtube ให้มากที่สุด และพาตัวเองไปเที่ยวให้มากที่สุด หรือไปใช้ชีวิตให้มากที่สุด รวมถึงอยากจะสร้างแบรนด์สร้างธุรกิจของตัวเองขึ้นมานะคะแต่ถ้าเกิดเราเป็นพนักงานประจำอยู่ แน่นอนว่าถามว่ามีโอกาสที่จะทำได้ไหม เรามีโอกาส แต่เราจะไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วความรู้สึกของเรา อันนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นไหม แต่ของเต็นเป็นคือ เราเป็นความรู้สึกว่าเราไม่อยากดูถูกหรือเอาเปรียบกับบริษัทที่เราทำงานประจำอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกสักทางไม่จับปลาสองมือ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการลาออกจากงานแล้วก็มาทำอาชีพอิสระนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ช่วงเช้าเนี่ยจนถึงเย็น ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเก้าโมงสี่สิบเอ็ดก็ประมาณสิบโมง เต็นก็จะออกไปขับรถขับแกร็บขับโบ๊ทเนี่ยค่ะ จนถึงเวลาประมาณหกโมงเย็นแล้วก็จะมารับน้องเฟิร์นกลับบ้าน แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกทีตอนทำก๋วยจั๊บยวนนะคะ สวัสดีทุกคนเรากลับมาแล้วในยามเย็น ก็เดี๋ยวเราจะมาทำก๋วยจั๊บยวนกันนะ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมเครื่องกันก่อน เราก็ได้หมูยอมาแล้วนะ ดูแกะก่อน เราก็ลองทำกินก่อนนะ เราก็จะใช้ไม่เยอะทำเยอะเดี๋ยวของเสียและของเหลือเอา อันนี้เป็นหมูยออุบลสูตรดั้งเดิมนะคะทุกคน อันนี้ที่ทุกคนได้ยินก็คือเป็นหม้ออัดแรงดันนะคะ เรากำลังตุ๋นซี่โครงหมูอยู่ ก็จะเป็นส่วนประกอบอยู่ในก๋วยจั๊บยวนของเราด้วย มาแล้วทุกคน อันนี้ โอ้โอ้เปิดยากนิดนึง นี่ อันนี้ก็คือเป็นกระดูกหมูของเรา อ่า ก็เดี๋ยวเราเตรียมต้มน้ำซุปต่อ เดี๋ยวเราต้องตักกระดูกหมูขึ้นมาก่อน อ่า ไปเตรียมเสิร์ฟใส่จานอีกทีหนึ่ง เอ้ย เสิร์ฟใส่ถ้วยพร้อมกับก๋วยจั๊บยวนอีกทีหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำการลวกหมูยอก่อนให้หมูยอสุก อันนี้เต็นก็ทำหมูยอสองขนาดนะคะ จะเป็นขนาดกว้างแบนๆหน่อยกับขนาดเล็ก ซึ่งทั้งหมดอ่ะก็คือจะหนามีความหนาเท่ากันนะคะ เพียงแต่ว่าความกว้างกับความแคบไม่เท่ากัน ก็เดี๋ยวจะลองให้น้องเฟิร์นแล้วก็เพื่อนชิมก่อนว่าชอบ texture แบบไหนมากกว่ากัน ก็อันนี้เรากำลังลวกเส้นนะฮะ เส้นก๋วยจั๊บยวน จริงๆ ถ้าเราทำขายจริงๆ เราจะใช้เป็นหม้ออวยนะคะ ทุกคน แต่อันนี้เราทดลอง เราก็เลยใช้อุปกรณ์ที่เรามีไปก่อน อ่า เพราะว่าถ้าเราใช้หม้ออวยอ่ะ มันจะได้ขนาดที่พอดี แล้วหม้ออวยเนี่ยจะเป็นตัว มันจะ มันจะนำความร้อนได้เร็วอ่ะ มันก็จะสุกเร็วมากขึ้น อ่า โอเค ก็เทเข้าไป
อืม
นี่ แล้วก็ ปรุงกระดูก หมูที่เราเตรียมไว้ จะบอกว่าเปื่อยมากนะทุกคน นี่ ชึบ แล้วก็เราใส่หมูยอ เข้าไป ถ้าเราใช้ที่คีบเราก็จะเรียงง่าย ตกแต่งมาก แล้วก็ จากนั้นเราก็จริงๆมันต้องมีเลือดไก่ด้วยนะทุกคน แต่ทีนี้เรายังไม่ได้ซื้อไง เราก็ จากนั้นเราก็จะโรยด้วย ผักชีต้นหอมเล็กน้อย อ่า แล้วเราก็จะตบด้วยการโรยพริกไทยนิดน้อยนะฮะทุกคน นี่สำหรับคนชอบ จากนั้นก็จริงๆถ้าใครจะทำไข่ลวกหรือไข่ต้มด้วยก็ได้ เราก็จะมาใส่เพิ่มเติม on top เข้าไป แค่นี้แหละ น่ากินไหมล่ะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันค่ะ มาฮะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน นี่ก่อนอื่นเรา อยากจะโชว์ กระดูกหมูของเราเปื่อยมาก อือหือ อืม ทุกคนดูดิ มันร่อนง่ายมาก อืม เพราะว่าเราใช้หม้อ อัดแรงดัน มันเลยทำให้แบบว่าร่นระยะเวลาในการตุ๋นได้ ดีเลย อืม อืม ทุกคนดูดิ ร่อนออกจากกระดูกง่ายมาก อืม ทำด้วยหมูยอฮะ หมูยอจากอุบลเลย อืม อร่อยมากทุกคน